คืนพายุกระหน่ำ เรื่องมันเกิดขึ้นในวันที่ท้องฟ้าคำรามกึกก้องดำทะมึนเคลื่อนตัวไปอย่างรวดเร็วลูกแล้วลูกเล่า เมฆสีดำได้ปกคลุมไปทั่วบริเวณ ท้องฟ้ากลายเป็นสีเลือดดูน่ากลัวเหลือเกินตอนนั้นเจนในวัยสิบขวบ กับค่ำคืนที่พายุกระหน่ำเป็นวันที่เจนจดจำเป็นนานแสนนาน เจนอาศัยอยู่กับลุงพ่อแม่ตายตั้งแต่ยังเล็กเจนไม่รู้หรอกว่าหน้าตาพ่อแม่เป็นยังไงไม่เคยได้รับความรักการปกป้องดูแลต่างจากพ่อแม่ของเด็กคนอื่นซึ่งสมควรแล้วที่จะได้รับการเคารพรักและกตัญญูเพราะเขาได้รับความรักแต่สำหรับเจมแล้วการมีพ่อแม่นึกไม่ออกเลยว่ามันเป็นยังไงไม่รู้เลยว่าพ่อแม่มีหน้าตาเป็นไง แต่ เขาก็นึกไม่ออกหรอกว่ามันไม่ได้ทำให้เขาเศร้าแม้แต่น้อย จะไปโศกเศร้าทำไมเจนไม่เคยเห็นแม้กระทั่งหน้าตาของพวกเขา ไม่เคยได้ยินเสียงและไม่เคยได้รับอะไรเลยจากพวกเขา เพื่อนๆของเจนมีพ่อแม่เขาสมควรที่จะรักและเชื่อฟังพ่อแม่เพราะอย่างน้อยเขาก็ได้รับเงินหรือการเลี้ยงดูห่วงใยจากพ่อแม่บ้าง แต่สำหรับเจนแล้วเขาคิดว่า แค่ได้นึกว่าเขาเป็นพ่อแม่ก็พอแล้วเพราะเขาปล่อยให้เจนต้องอยู่กับความยากลำบากกับลุงที่แสนไม่เอาไหนเอาแต่เมาไปวันๆ เจนต้องทำความสะอาดบ้านต้องทำอาหารเย็นให้ทันก่อนลุงกลับมาและต้องดูแลเรื่องอื่นๆอีกและที่แน่ๆเจนไม่เห็นว่าจะต้องรักและเคารพลุงเลยสักนิดที่อยู่นี่ก็เพราะว่ายังเป็นเด็กและยังไม่มีเงินที่จะดูแลตัวเองได้ และเจนไม่อยากกลับเข้าไปอยู่ในบ้านเด็กกำพร้าอีกแล้ว เจนยังจำได้ว่าที่นั่นเป็นเหมือนนรก แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเป็นนรกขุมไหนซะด้วยแต่ที่แน่ๆมันคงเป็นนรกขุมที่ลึกที่สุดนั่นแหละ <laughs> ยังไงก็ดีเมื่อเจนมาอยู่กับลุงแม้ว่าตลอดสองปีที่อยู่เจนจะถูกใช้ให้ทำงานราวกับทาสก็ตาม ลุงคงคิดได้ว่ามีหลานอย่างเจมแล้วก็โตพอที่จะเอามาใช้งานได้แล้วก็มั้งถึงไปรับมาจากที่นั่น ลุงสงสัยว่าคงจะกลับมาแล้ววันนี้ทำไมกลับเร็วกว่าทุกวัน ยังไม่ได้ทำอาหารไว้ให้เลยแล้วจะทำยังไงกันล่ะทีนี้ เจนเจนนางเจนแกหายหัวไปไหนมาเก็บรองเท้าให้ข้าที นี่มันอะไรกันวะฝนตกอย่างกระผ่าประเดี๋ยวพายุก็มา เจนนางเจนแกไปไหนวะ วันนี้ใครยิงอารมณ์ไม่ดีอยู่ด้วย แม่ดีนะที่ไอ้พวกนั้นห้ามไว้ไม่อย่างนั้นข้าคงได้ฆ่าไอ้คาร์กหัวหน้าบัดซบนั่นไปแล้ว เวสเตอร์ลุงของเจนไขกุญแจเข้ามา หลังจากที่เคาะอยู่นาน เขาเพิ่งโยนขวดเหล้าขวดที่สองสำหรับวันนี้ทิ้งไป แน่ละเขาเมา และบัดเนี้ยเนื้อตัวก็เปียกปอนไปหมด เขารีบถอดเสื้อคลุมเสื้อยืดและกางเกงออกอย่างรวดเร็ว ถอดรองเท้าและโยนไปทางหนึ่งและเดินเข้าไปห้องนั่งเล่นทางทางที่มีเพียงกางเกงชั้นในเขาล้มตัวลงบนโซฟาทางทางที่ตัวยังเปียก เจนนางเจนแกรีบออกมาหาข้าในนาทีนี้เลยนะ อย่าให้ต้องเป็นฝ่ายไปหาแกก่อนไม่อย่างนั้นแกคงจะรู้นะว่าอะไรจะเกิดขึ้นออกมาเดี๋ยวนี้ ลุงตะโกนไปลั่นบ้าน เจนค่อยๆโผล่หน้าออกจากประตูทางห้องครัว กลัวจนตัวสั่นไปหมด เด็กน้อยแอบมองตั้งแต่ลุงกลับเข้ามาและบัดเนี้ยที่โซฟา เจนยิ่งรู้สึกว่าลุงของเขาช่างน่าเกลียดน่าขยะแขยง เจนมองไปยังพุงล้นหลามไปด้วยไขมันขนที่มีอยู่ตามลำตัวใบหน้าอันอัปลักษณ์ของลุงตาที่โตไม่เท่ากันจมูกบิดเบี้ยวและปากที่กว้างใหญ่ ริมฝีปากหนาบวกกับผิวหน้าอันขรุขระอุบาทอุบาทที่สุด เจนไม่เคยเห็นภาพอะไรอุบาทอัปลักษณ์ได้เท่านี้มาก่อน นางเจนแกมานี่สิ ไปยืนทำเสื้ออะไรอยู่ได้แล้วนี่ทำอะไรไว้ให้ข้ากินหรือยังฮะ ทำหรือยัง คือว่ายังยังยัง เลยค่ะคุณลุง เจนเดินเข้าไปอยู่ตรงหน้าลุงไม่รู้จะพูดยังไง เพราะลืมไปจริงๆอะไรนะพูดใหม่สิแกว่าแกยังไม่ได้ทำอะไรพูดอีกทีสิ เวเตอร์ยืนหน้าเข้าไปใกล้เจน เออคือยังไม่ได้ทำค่ะ เจนก้มหน้าจนคางไปติดกับลำตัว เธอรู้สึกว่าบัดเนี้ยเธอเป็นเพียงมดตัวเล็กๆและลุงก็กลับกลายเป็นยักษ์ที่คอยจะจ้องเขมือบทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้า ฮ่าแกว่ายังไม่ได้ทำอาหารเย็นนี่ข้าใช่ไหมอืมแกนี่มันขี้เกียจจริงๆไอเด็กโง่ไอเด็กเวร ไม่น่าเอามาเลี้ยงให้มันสิ้นเปลือง รู้บ้างหรือเปล่าว่าข้างนอกตอนนี้ฝนตกอย่างกระหา แล้วข้าจะออกไปหาอะไรกินได้ยังไงอืมแกนี่มันเด็ก โง่ เวเตอร์ผลักเจนจนล้มลงดึงเธอเข้ามาอีกและลงมืออย่างไม่ยั้ง ลุงลุงจ๋าให้อภัยหนูด้วยหนูไม่ได้ตั้งใจหนูขอโทษ เดี๋ยวหนูจะทำอาหารอร่อยๆให้ลุงเองนะจ๊ะนะอย่าตีหนูเลยนะลุงลุงจ๋าหนูขอโทษ เจนกรีดร้องและสะอึกสะอื้นทุกครั้งที่มือของลุงฟาดไปที่เนื้อตัว มันทำให้เธอเจ็บปวดอย่างที่สุด ลุงจิกผมและตบเข้าไปที่ใบหน้าอย่างแรงเจนล้มลงไปกับพื้นมีเลือดออกทั้งปากและจมูก แกนางเด็กเลวไปเลยไปทำอะไรมาให้ข้ากินเดี๋ยวนี้วันเนี้ยยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่ด้วย รู้หรือเปล่าวันเนี้ย ข้าต้องทำงานทั้งวันตอนเที่ยงก็ยังไม่ได้กินอะไรเลย ข้าละเกลียดไอ้หัวหน้ากับที่ทำงานซะจริงเคยดูนะไอ้พวกที่หัวเราะเยาะข้าวันเนี้ยพวกมันจะได้รับสิ่งที่สะสมเช่นกัน ลุงยังคงโกรธทุกคนที่ทำงานเขาไม่สนใจว่าใครจะว่ายังไงหลังจากที่เขาทะเลาะกับคาร์กหัวหน้างานของเขาที่บอกว่าเขาไม่รับผิดชอบต่องานและมักจะทำงานผิดพลาด เขาเดินออกมาอย่างไม่สนใจใครทั้งสิ้น และไปหาเหล้ากินทั้งๆที่ยังไม่ถึงเวลาเลิกงานจนบัดเนี้ยเขากำลังนั่งครุ่นคิดถึงแผนการที่จะตอบแทนพวกนั้นให้สะสม เจนเดินกลับเข้าไปในครัว ตามลำตัวเป็นรอยฟกช้ำรีบใช้ผ้าเช็ดเลือดที่ปากและจมูกเจนไม่เข้าใจว่าทำไมลุงถึงโหดร้ายอย่างเงี้ย เจนรู้สึกโกรธแค้นอยู่ในใจแต่เด็กอย่างเธอจะทำอะไรลุงได้ เจนกลายเป็นเด็กที่เก็บกดในความคิดของเธอมีแต่ความโหดร้ายไม่ว่าหลับหรือตื่น เธอไม่เคยเลยสักครั้งที่จะได้ยิ้มและหัวเราะอย่างเต็มที่เหมือนเด็กคนอื่น บางครั้งเธอฝันร้ายแต่เมื่อตื่นขึ้นพบว่าความจริงนั้นโหดร้ายกว่าในฝันนั้นมากนัก เสียงของพายุฝนข้างนอกตอนเนี้ยมันดังพอที่จะกลบเสียงก่นด่าและสาปแช่งผู้คน จากลุงของเธอ เจนรู้สึกขอบคุณพายุฝนที่ทำให้เธอไม่ต้องได้ยินเสียงที่น่ากลัวของลุง เจนเอาหม้อขึ้นตั้งไฟ เตรียมทุกอย่างสำหรับอาหารเย็นคืนนี้อาหารเหลือไม่มากส่วนมากก็เป็นของที่ค้างมาหลายวันเนื้อสัตว์ที่ลุงซื้อไว้บัดเนี้ยมันเริ่มส่งกลิ่นผักก็กำลังจะเน่าขนมปังขึ้นราเต็มไปหมด ไม่มีอะไรเลยที่เป็นของสด แต่เจนก็จำเป็นต้องทำให้ดีที่สุดเพราะบางครั้งถ้าอาหารไม่อร่อยถูกใจลุงแล้วก็เธอก็จะโดนและถูกกล่าวหาว่าที่อาหารไม่อร่อยเป็นเพราะฝีมือของเธอ แม้ว่าบางทีเจนเอ่ยปากบอกลุงว่าเพราะอาหารไม่สด และเธอคิดว่าลุงควรจะซื้อของมาใหม่ดีกว่า เธอก็จะโดนลุงทั้งดุและคิดว่าเธอโกหกวันนี้เจนเลยต้องพยายามทำให้สุดฝีมือเพื่อไม่ให้ลุงโมโห เคี่ยวเนื้อเพื่อทำซุปในหม้อและพยายามหั่นเอาส่วนที่เป็นลาบนขนมปัง พยายามคัดเลือกเอาส่วนที่เหลือของผักที่ยังไม่เน่ามาทำสลัดในคืนนี้ นางเจนเสร็จแล้วหรือยังนางเด็กโง่ แกน่ะทำอะไรชักช้าข้าหิวแล้วนะเว้ยอีกประเดี๋ยวถ้าแก ยังทำไม่เสร็จข้าจะเข้าไปฟาดแกอีก ให้มันรู้ไปว่าข้าจะสั่งไอ้หลานโง่ของข้าไม่ได้ ลุงตะโกนจากห้องนั่งเล่นเจนสะดุ้งสุดตัวตกกระจายเผลอทำหม้อซุปตกลงพื้นเลอะเทอะไปหมด เจนโดนน้ำร้อนจากซุปลวกมือแขนทั้งสองรู้สึกปวดแสบปวดร้อนอย่างที่สุด ผิวเนื้อเปลี่ยนเป็นสีแดงและพองออกมาทันที แต่เจนไม่ได้สนใจแขนของเธอแม้แต่น้อยเจนร้องไห้พยายามโกยเอาเศษเนื้อใส่ลงหม้อ เจนไม่รู้ว่าจะกลับไปทำใหม่ให้ทันเวลาได้ยังไง บัดเนี้ยเครื่องปรุงต่างๆเกือบจะหมดแล้ว และเนื้อนั้นก็สกปรกอย่างมากเจนร้องไห้แต่เจนก็ไม่มีเวลาอีกแล้วลุงกำลังร้องเรียก เจนข้าให้เวลาอีกห้านาทีถ้าแกยังไม่ออกมาข้าจะเข้าไปลากตัวแล้วจะเอาน้ำร้อนสาดแกให้พองไปทั้งตัว แกจะได้รู้สึก นางหลานโง่ เวเตอร์กำลังเมาขนาดหนักและโมโหหิวเขากลดาและ อาฆาตมาดร้ายต่อเจนเวเตอร์กำลังเมาขนาดหนักและโมโหหิวเจนกลัวจนขนหัวลุกตัวสั่นมือสั่นพยายามตั้งสติและตะโกนตอบลุงออกไป อีกเดี๋ยวนะคะคุณลุงเดี๋ยวหลานจะเอาอาหารอร่อยไปเสิร์ฟให้คุณลุงแล้วค่ะ เจนรีบเอาขนมปังสลัดที่ทำเสร็จใส่จานและรีบเดินไปเสิร์ฟลุงของเธอ มาแล้วเหรอแล้วนี่อะไรขนมปังหรือเศษขนมปังนี่แกไปเอาจากไหนทำไมมันบิดเบี้ยวแล้วก็ดูไม่เป็นรูปแบบนี้ล่ะ แกไปแย่งมาจากปากหมาที่ไหนแล้วไม้ข้ากินใช่ไหมขนมปังอะไร มันจะกลายเป็นเศษแบบนี้แล้วก็สลัดอะไรผักก็ดูเน่าน่าเกลียดอย่างกับเศษขยะนี่แกไม่ตั้งใจทำเลยใช่ไหม อยากให้ข้ากินของไม่ดีใช่ไหม เวเตอร์โมโหแต่ก่อนที่เขาจะลงมือตีเจนอีกรอบเจนก็รีบพูดขึ้นซะก่อน โถคุณลุงขาหลานทำสุดฝีมือแล้วค่ะแต่ยังมีอาหารที่เหลืออีกนะคะคุณลุงทานสลัดกับขนมปังไปก่อนหลานรับรองว่าอาหารจานต่อไปคุณลุงต้องถูกใจแน่หลานรับรองนะคะคุณลุง เจนฝืนยิ้มทั้งน้ำตาไม่กล้าสบตาของลุง เออก็รีบเอามาสิข้าหิวจนตาลายไปหมดแล้ว เวเตอร์รีบสวาปามอาหารตรงหน้าอย่างมุมมาม ไม่ทันสังเกตด้วยซ้ำว่าตรงมุมของขนมปังนั้นมีลาเขียวๆติดอยู่เขารีบกินอย่างรวดเร็ว เจนค่อยๆย่องออกไป เดี๋ยวนางเด็กโง่ไหนบอกข้าสิว่าอาหารจานที่เหลือของแกน่ะคืออะไร ซุปเนื้อวัวค่ะคุณลุง ซุปเนื้อวัวรีบเอามา เวเตอร์ใจจดใจจ่อกับซุปเนื้อวัวของโปรด รีบกินสลัดขนมปังเพื่อให้หมดอย่างรวดเร็วเจนวิ่งกลับเข้าครัวบัดเนี้ยไม่รู้ว่าจะทำซุปเนื้อวัวขึ้นมาใหม่ได้ไงมองเศษเนื้อที่อยู่ในหม้อและในขณะที่เธอกำลังคุ้นคิดนั่นทันใดนั้น นางเด็กโง่นี่แกทำอะไรอยู่ เวเตอร์เข้ามาในครัว เจนหันไปตามเสียงของลุงที่อยู่เบื้องหลัง บัดนี้เธอรู้สึกเหมือนมีอะไรจุกที่คอ ใจเต้นระรัว รู้ว่าคราวนี้คงไม่รอดแน่ เวสเตอร์มองเห็นเศษเนื้อที่กระจัดกระจายอยู่บนพื้น โกรธจัดจนหน้าตาบิดเบี้ยว ดูราวกับปีศาจ เขาตะโกนจนสุดเสียงดังลั่น แกนางเด็กโง่ นี่เหรออาหารเย็น แกทำมันเละเทะแบบเนี้ยมานี่นางตัวดี เวสเตอร์พุ่งไปหาเจน คุณลุงหนูขอโทษ คุณลุงอย่าทำหนู เจนวิ่งหนีไปอีกทาง ด้วยความโกรธกับความอับอาย เวสเตอร์จึงขาดสติคว้ามีดจากในครัว เพื่อหมายจะให้หลานของเขาคามือไป เจนรู้ทันทีว่าบัดเนี้ยลุงของเธอได้เสียสติไปแล้ว วิ่งหนีจนสุดชีวิต ไม่คิดกลัวอะไรอีกแล้ว แม้ว่าพายุยังโหมกระหน่ำ เสียงฟ้าร้องคำราม มันไม่ได้น่ากลัวสำหรับเจนอีกต่อไป เจนวิ่งออกไปข้างนอก เท้าเธอจมลงไปในดินที่บัดเนี้ยมันแทบจะกลายเป็นโคลน วิ่งแล้วก็วิ่งยังไม่มีจุดหมาย วิ่งลึกเข้าไปในป่า เวสเตอร์ไล่ตามอยู่เบื้องหลัง เจนล้มลุกคลุกคลาน ได้ยินเสียงตะโกนด่าอย่างหยาบคายจากลุง อย่างชัดเจน เธอวิ่งแล้ววิ่งอย่างไม่คิดชีวิต สูงขึ้น สูงขึ้น โดยลืมไปว่าเบื้องหน้าของเธอนั้นคือหุบเหวลึก นางตัวดี แกหนีข้าไม่พ้นหรอก เวสเตอร์ยังคงไล่ตามติดๆ เจนพยายามตะเกียกตะกายขึ้นไป จนในที่สุด เธอก็ขึ้นมาจนสุดทางเหวที่ลึกจนมืดมิด มันดูคล้ายกับปากปล่องของขุมนรกที่กำลังเปิดกว้าง เจนไม่อาจหนีไปได้อีกแล้ว เธอหยุดยืนและหันกลับไปมองลุง แกนั่งเด็กโง่ ในที่สุด แกก็หนีข้าไปไม่พ้น หุบเหวนี่จะจะกลายเป็นของแก ทุกคนก็จะไม่มีใครเอาผิดกับข้าได้ เพราะแกมันพลาดเอง <laughs> เวสเตอร์ก้าวเข้าไปใกล้เจน ในมือของเขากำมีดไว้แน่น ในวินาทีนั้นเอง เจนหยุดร้อง เธอไม่รู้สึกหวาดกลัวกับอะไรอีกแล้ว เธอคิดว่าพร้อมและไม่น่าเชื่อ เด็กที่อายุเพียงสิบขวบ จะยืนนิ่งท่ามกลางสายฝนที่ตกกระหน่ำ เธอรู้ว่าไม่อาจจะหนีไปไหนได้อีกแล้ว และความตายก็ไม่ได้น่ากลัวสำหรับเธออีกต่อไป เจนเปลี่ยนไปแล้ว จิตใจและสมองของเจนมันไม่อาจคิดอะไรได้อีก มันมึนชาและหยุดนิ่ง เธอไม่รู้สึกถึงเสียงของหัวใจที่ยังเต้นอยู่ซะด้วยซ้ำ เวสเตอร์แปลกใจที่เจนยืนนิ่ง และไม่ได้มีท่าทีหวาดกลัวอะไรเขาแม้แต่น้อย แก แกทำไมยืนเฉยนางเด็กบ้า แกเสียสติไปแล้ว แกกำลังรู้ไหม ฉันจะผลักแกลงไปในเหวแกรู้ไหม เวสเตอร์ตะโกนอย่างบ้าคลั่ง ตัดสินใจพุ่งตัวเข้าไปหาเจน หมายจะใช้มีด แต่ในวินาทีนั้น โดยอัตโนมัติ เพียงแค่เจนก้มตัวหลบ เวสเตอร์ก็เสียหลัก เขาเซถลาไปข้างหน้า ด้วยความลื่นของแผ่นดิน บัดนี้เขามองเห็นเบื้องล่างของหุบเหวลึก อันมืดมิด มันเปิดกว้าง พร้อมรับคนอย่างเขา เวสเตอร์ตะโกนร้องจนสุดเสียง มีดหลุดลอยไปจากมือ หุบเหวนรกกำลังต้อนรับเขาด้วยความยินดี